วันสารทจีนของ ชมพู่ อารยา ภรรยาน็อต วิศรุต บรรยากาศไหว้บรรพบุรุษที่บ้าน อลังการมีสีสันมาก เป็นครอบครัวที่น่ารักและก็มีสีสันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนางเอกซุปตาร์ ชมพู่ อารยา ภรรยาสุดที่รักของน็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ เจ้าของอาณาจักรหมื่นล้าน โรงงานผลิตสายไฟฟ้าและธุรกิจอื่นๆที่แฟนคลับนั้นติดตามตั้งแต่แม่ชมพ่อน็อตและลูกๆทั้ง 3 คนสายฟ้าพายุและน้องเกล ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นครอบครัวซุปตาร์ตัวจริง และชมพู่ในฐานะภรรยาและสะใภ้ของบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งมีเชื้อสายจีนจึงได้ทำหน้าที่จัดการทำพิธีมงคลไหว้เจ้าที่ไหว้บรรพบุรุษของตระกูลในวันสารทจีน ต้องบอกเลยค่ะว่าโต๊ะของไหว้ของบ้านชมพู่ อารยานั้นมีครบและอลังการมาก จากภาพต้องบอกว่ามีสีสันสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีน้องเกลร่วมไหว้บรรพบุรุษรวมถึงพี่ชายคนรองอย่างพี่พายุ ที่คุณแม่ชมนั้นแซวว่าเป็นท่านประธานที่มายืนไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ ยิ่งโตออร่าท่านประธานเนี่ยยิ่งชัดจริงๆ ถอดแบบคุณพ่อน็อตมาแบบเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ